สีผึ้งผีหุง ตามตำรับตำราหลวงปู่ทิม หลวงตาพูน ปู่เหม่ง ท่านได้ถ่ายทอดสรรพวิชา อักขระเลขยันต์คาถา และมอบมวลสารสีผึ้งผีหุงหลวงปู่ทิม หลวงตาพูน มรดกตกทอด ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเต็มๆ ให้มาผสมมวลสารในชุดนี้นะครับผม ท่านบอกว่ามวลสารดีมาก ปลุกเสกดี พุทธคุณแรงนะครับ แล้วท่านก็เน้นย้ำมาเลยว่า ห้ามใช้ในผิดทำนองคองธรรม อย่าเอาไปป้ายเอาไปทาสำหรับคนที่มีลูกมีภรรยามีผัวมีเมียแล้ว ให้นำไปใช้ทางด้านโชคลาภค้าขาย เมตตามหาเสน่ห์มหานิยมมหาลาภ แล้วข้อห้ามขอข้อเดียวนะครับ ก็คือข้อ 3 กาเมสุมิจฉาจารานะครับ ข้อนี้เว้นนะครับสำหรับสีผึ้งผีหุง เพราะว่าสีผึ้งชุดนี้ใช้น้ำมันจากผีที่ว่าตายโหง ตายท้องกลม ตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับ ก็คือจะแรงมาก ถามว่าดีก็คือจะดีมาก ถามว่าแรงก็คือจะแรงมาก แต่อย่าทำผิดที่ผมเตือนเอาไว้นะครับผม ถ้าใครทำถูกทำนองคองธรรมรับรองเอาไปใช้แล้ว เมตตามหาเสน่ห์มหานิยมโชคลาภเงินทอง ค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยปกปักรักษาคุ้มครองบารมี หลวงปู่ทิม หลวงตาพูน ปู่เหม่ง ครูบาอาจารย์ เทพพรหมเทวดา พ่อพายแม่พาย พายกุมารคุ้มครองครับ